ก็ กราบสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับผม สวัสดีสมาชิก Pvc Gas นะครับ ก็วันนี้ พอดีผมจะมาทำกรวย สูตรแรงนะครับ ก็เป็นกรวยลูกข่างนะครับผม ก็เดี๋ยว ก็ EP ที่แล้วก็ทำเป็นกรวยตูดสั้นไปนะครับ EP นี้ก็เลย ทำเป็นกรวยลูกข่างนะครับผม ก็อุปกรณ์นะครับก็จะมี ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ จะได้ไม่ช้าไม่เสียเวลานะครับ อุปกรณ์ก็นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ข้อต่อตรงนะครับ1นิ้วลด4ลด4หุ่นนะครับผม นะครับการมันจะยาวแบบนี้นะครับผมที่เราซื้อมานะครับ เราก็มาตัดออกนะครับ ตัดออก ฝั่งนี้เหลือไว้1เซนครึ่งนะครับผมที่ผมทำนะก็เหลือไว้1เซนครึ่ง ความตัดออกนะครับ แล้วส่วนที่ทิ้งเนี่ยครับ ตัวนี้แหละครับที่จะมาทำเป็นกรวยลูกข่างนะครับผม ก็สวมลงไปแบบนี้นะครับนี่ครับ กรวยลูกข่างมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม อันดับแรกเราต้อง ใส่ ท่อ4หุ่นกับ3หุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็ประกอบไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ส่วนมากผมจะทำไว้ ยาวเลยครับผม แล้วก็ทากาวนะครับ เอาท่อ3หุ่นกับ4หุ่น สวมเป็นตัวรีดอีกทีนึงนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวมาติดตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ใช้เป็นกาวทาท่อครับผม เหมือนเดิมนะครับ ก็ทาทั้ง2ชิ้นนะครับผม อันนี้ก็ ทาที่ตูดกรวยก่อนนะครับ ถ้าเราทาชิ้นเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นหนาครับผม อันนี้ก็ทานะครับ4หุ่นกับ3หุ่นนะครับ เราก็ทาด้วยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวค้อนต่อครับผม มันจะฟิตๆหน่อย ค้อนไปไหนล่ะ ค้อน ตอกไปสุดครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมตัดออกนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลย มืออาจจะเลื่อนนะครับทำงานครับผม ตัดเสร็จแล้วเราก็ เจียให้มันเสมอกันนะครับ ตรงนี้ก็ปั่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม ปั่นแป๊บหนึ่งนะครับ ปั่นที่หลังก็ได้นะครับ หรือปั่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ปั่นเหมือนเดิม หัวมันล็อกไม่ค่อยอยู่ ช้าอีก มันไม่ค่อยอยู่นะครับมัน ก็ใช้มือ นี่อย่างเดียวเลย แล้วก็ ปั่นข้างในเหมือนเดิมนะครับตัวท่อ3หุ่นนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมก็มันผมไม่ได้ตัดต่อนะครับก็ ขี้เกียจมานั่งตัดต่อนะก็ดูไปเลยครับผมยาวๆไปเลย นี่นะครับผมจากปั่นเสร็จแล้วมันก็จะเป็น slope ลงไปเลยนะครับไม่ให้แรงระเบิดมันปะทะตัวนี้นะครับผมมันจะได้พุ่งออกไป ข้างหลังโดยมีประสิทธิภาพนะครับผม ก็หลังจากเราปั่นเสร็จนะครับผมประกอบตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปั่นเสร็จเรียบร้อยก็ ตัวนี้ครับตัวที่เราตัดทิ้งนะครับผมก็ใช้เป็นตัวนี้แหละที่มาทำเป็นตูด กรวยลูกข่างครับ เอาฝั่งไหนครอบลงไปก็ได้นะครับแต่ของผมจะใช้ ตัดให้มัน เวลาตัดออกมามันจะยาวเกินนะครับให้มันเหลือเราต้องมาตัดแต่งอีกทีนึงนะครับผม ให้มันสูงกว่าตูดกรวยหน่อยนะครับผมให้มันสูงกว่าประมาณสัก เซนหนึ่งหรือ 6-7 มิลก็ได้นะครับผมนี่ครับ แทงเข้าไปนะครับให้มันสูงกว่าตูดกรวยนะครับเพราะว่าเราจะได้พอกขี้ PVC ขึ้นมาข้างบนเลย เนี่ยครับผมนี่ครับ อันนี้ก็7 มิลนะครับผมไม่ถึงเซนนะ ให้มันสูงกว่าอันดับแรกผมก็ เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่านะครับ ก็วางแบบนี้ครับผมเล็งให้มันตรงๆก่อนนะครับ เล็งให้มันตรงๆก่อน ให้ช่องข้างในนะครับมันให้ มันสมดุลกันนะครับผม ผมก็จะหยอดกาวร้อนนำไปก่อนนะครับ หยอดกาวร้อนนำไปก่อนให้มันติดกับ ตัวตูดกรวยนะครับผม กาวเยิ้มช่างมันครับ นี่ครับ มันก็จะติดเรียบร้อยแล้วนี่ครับ จากนั้นนะครับผมก็ ขี้ PVC ครับ บางท่านนะครับเขาจะใช้ กระดาษเช็ดชู่นะครับพันตูดกรวยก่อนแล้วค่อยครอบตัวนี้นะครับแต่ของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นขี้ PVC พอกทีเดียวเลยนะครับ ของผมจะใช้ขี้ PVC หยอดให้เต็มเลย ไล่ไปทีละชั้นครับผมก็ หยอดประมาณสัก2ชั้นนะครับ ชั้นแรกผมก็จะใส่ไปก่อน ใส่ขี้ PVC ลงไปเลยนะครับ ขี้ PVC ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ หา เหล็กแหลมๆหรือปลายสักุไรก็ได้นะครับ แทงให้ขี้ PVC มันแน่นตัวนะครับ พอแทงเสร็จให้มันแน่นตัวเสร็จแล้วก็ หยอดกาวร้อนอีกทีนึงครับ หยอดให้มันเยิ้มไปเลย หยอดให้มันไหลเยิ้มเลยนะครับ พอมันไหลเยิ้มเสร็จแล้วเราก็ ใส่ขี้ PVC ต่อเลยนะครับผมไม่ต้องรอให้มันแห้งนะครับ ก็ใส่ต่อขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเริ่มใส่ให้มันเสมอขึ้นมาเลยนะครับให้มันเป็น หัวไพเปอร์เลยนะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละข้างนะครับผม ใส่ไปทีละข้างเนาะถ้าใส่เต็มเนี่ยมันเวลาเราหยอดกาวเนี่ยขี้ PVC มันจะหกหมดนะครับ นี่ครับผมก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ แล้วก็เราก็มาไล่หยอดกาวก่อนครับ อันนี้ก็หยอดให้ทั่วไปเลยครับผม มันจะแน่นตัวนะครับ แล้วก็หยอดอีกข้างหนึ่งนะครับหยอดอีกฝั่งหนึ่ง ใส่ขี้ PVC อีกฝั่งหนึ่งครับผม แล้วก็เอามือกดๆให้มันแน่นนะครับ กดแต่งๆหน่อยครับผมให้มันสวยงามนะครับเราต้องมาปั่นเจียอีกทีนึงนะครับ ก็หยอดกาวร้อนเหมือนเดิมครับผม คลิปมันอาจจะยาวหน่อยนะครับก็ไม่ได้ตัดต่อครับผม นี่นะครับผมมันก็จะเป็นกรวยลูกข่างนะครับพอเราพอก PVC เนี่ยพอกให้มันไล่ ขึ้นมาเลยนะครับผมให้มันเสมอขอบกับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นหัว paper แล้วเราก็ รอให้กาวแห้งก่อนนะครับผม รอให้กาวแห้ง รอให้กาวแห้งเสร็จก็ปั่นครับ ก็เดี๋ยวผมปั่นเลยเพราะว่ามันกาวตัวนี้มันแห้งเร็วนะครับผมนะครับมันแห้งไปหมดแล้ว ก็ใช้เป็นนี่แหละครับหัวบอสเนี่ยละปั่น แต่งให้มันสวยงามนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับพอปั่นแล้วมันก็จะ ผิวมันจะเรียบนะครับผมพอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผิวมันจะเรียบเลย มันก็จะเป็น slope ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็น คล้ายๆกับ หัว paper นะครับมันจะ slope จากขอบนี่ลงไปหา อะไรอะ ท่อสามหุ่นนะครับผม มันก็จะ slope นะครับ บางท่านก็อาจจะทำเป็นแล้วนะครับผมอันนี้ผมก็มาแนะนำมือใหม่ๆนะครับผม ก็พอดีมาทำให้ดูครับ ตัวนี้เราจะหยอดกาวก็ได้นะครับหรือไม่หยอดก็ได้นะครับผมแต่ ผมตัวนี้มันก็คือแน่นหนาแล้วครับคือผมจะใส่ขี้ PVC ทั้งหมดเลย ผมจะไม่ใช้กระดาษเช็ดชู่นะ บางท่านนะครับเขาจะใช้กระดาษเช็ดชู่พันให้มัน พอดีกับ ตัวสวมข้างในก่อนนะครับแล้วเขาก็เอาตัวข้างนอกสวมเข้าไปอีกทีแล้วก็หยอดกาวนะครับของผมก็จะใช้เป็นขี้ PVC เลยนะครับมันจะได้เร็วนะ แล้วผมว่ามันแน่นหนาด้วยครับมันแข็งแรงด้วย กระดาษเช็ดชู่มันก็แข็งแรงนะครับมันซับ กาวร้อนดีครับผมกาวร้อนมันเดินดีนะครับกระดาษเช็ดชู่ถ้าเราไม่มี ขี้ PVC เราก็ใช้กระดาษเช็ดชู่ ก็ได้นะครับหรือ ผงซักฟอกก็ได้ครับ นี่นะครับผมก็ เจียแต่งเสร็จเรียบร้อยครับผม มันก็จะดูสวยงามนะครับกรวยลูกข่างนะครับผม กรวยลูกข่าง นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะสวยงามครับผม ดูเรียบนะครับหลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ที่ผมเคยทำใช้นะครับ ผมว่ามันแรงนะครับกรวยลูกข่างเนี่ย มันแรงนะครับผม อันนี้ก็ลองทำดูครับผมสำหรับท่านสมาชิกมือใหม่ๆนะครับผมลองทำดู ว่ามันแรงหรือไม่แรงนะครับแต่ผมว่าที่ใช้ดูมันแรงนะครับผมสำหรับเจ้ากรวยลูกข่างตัวนี้นะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกรวยลูกข่างก็ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าครับผมจะมีอะไรก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สำหรับกรวยลูกข่าง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ